สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวนครพนมนะคะ มากราบไหว้ปู่ค่ะ ปู่ศรีสัตตนาคราชค่ะ แล้ววันนี้ก็มีถนนคนเดินนะคะ มีถนนคนเดินนครพนม แล้วก็มาเดินเลาะค่ะ วันนี้ได้ไส้กรอกอีสานค่ะ แซ่บอีหลีเลยค่ะทุกคน อร่อยมากนี่ เราก็ได้ไปถุงหนึ่งค่ะ ไปกินด้วยกัน นี่ เดินต่อมาอีกนิดหนึ่ง ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ ร้านน้ำหมุนไหมคะ น้ำหมุน ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่เราได้ลูกชิ้นใหญ่ค่ะ ลูกชิ้นบิ๊ก นี่เดินมาอีกนิดนึง ก็จะมาเป็น นี่เขาเรียกอะไรคะ นี่ มาลำ มาดูการแสดง ลิเกหรือเปล่าคะ ลำงิ้วงิ้วงิ้วไม่ใช่ลิเก นี่ต่อมาก็มาเป็น มานั่งฟังเพลงพี่เขาร้องเพลงให้ฟังค่ะ เพราะมากใครมาเที่ยวนครพนมมาแวะนะคะ แต่ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนค่ะ เหนื่อยมากเดินไกลมากค่ะทุกคนนี่ บรรยากาศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศฝั่งลาวค่ะ แต่ไม่ยังไม่ได้ไปนะคะ ขออยู่นครพนมไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ